ทางด้านรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงนะคะคุณสุเทพเทือกสุบรรณเขาออกมาพูดนะน้องโก้เขาบอกว่าเขากังวลมากเลยนะไอ้เรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะกำลังมีขึ้นระหว่างวันที่ 15 ถึง 18 นี้นะคะเขาบอกว่าเขากลัวเหลือเกินว่าจะมีการตัดต่อคลิปวิดีโอแล้วก็ทำให้ประชาชนนั้นเข้าใจผิดเขาได้แล้วก็เรียกได้ว่าหลังจากที่ลูกพี่ออกมาส่งสัญญาณนะว่าจะมีการยุบสภาแน่ๆเลยไม่เกินสัปดาห์แรกของพฤษภาตอนนี้หลายคนก็ไม่สนใจนะคะจากที่ไม่สนใจอยู่แล้วก็ยิ่งไม่สนใจเรื่องของเหตุการณ์บ้านเมืองพยายามที่จะเอาตัวรอดทุกวิถีทางนะคะแล้วก็พยายามที่จะสร้างภาพแต่ว่าในขณะเดียวกันก็พยายามที่จะทำลายกลุ่มคนที่มีความตั้งใจแล้วก็ปรารถนาดีกับประเทศชาติของเรานะคะโดยในเรื่องนี้นะคะนายสุเทพก็ออกมาบอกนะคะว่ากังวลมากๆนะคะเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่กำลังจะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะเพราะฝ่ายค้านนั้นมีคลิปมีการตัดต่อด้วยนะคะเขากลัวว่าประชาชนนั้นจะเกิดความเข้าใจผิดนะคะแต่ว่าบอกว่าตนเองนั้นพยายามจะหาข้อมูลและทำการบ้านเพื่อชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจอย่างดีที่สุดทั้งนี้หากพรรคเพื่อไทยจะนำเรื่องยางพารามาอภิปรายนั้นไม่ถือเป็นปัญหาเพราะเป็นเรื่องง่ายที่จะชี้แจงนะคะส่วนการนัดพูดคุยกันของพรรคร่วมรัฐบาลในขณะนี้จะยังไม่มีขึ้นเนื่องจากยังไม่สะดวกเรื่องของเวลาและเห็นว่าวันนี้ทุกฝ่ายควรตกลงกันได้แล้วควรเดินหน้าสู่การเลือกตั้งทั้งนี้เห็นว่าหากยุบสภาช้าก็ไม่เกิดประโยชน์ลองไปฟังเสียงเขากันค่ะ
ครับ ใช่
โอเคเสียงรู้สึกว่าเสียงจะมีปัญหานะน้องโก้อันนี้ยกเสียงไป
อย่างไรก็ตามนะครับความเคลื่อนไหวการเมืองวันนี้พรรคภูมิใจไทยกับชาติไทยพัฒนาเนี่ยนัดรับประทานอาหารกันนายสุเทพระบุว่าส่วนตัวทราบมาก่อนแล้วแล้วก็เชื่อว่าการนัดกินข้าวนั้นไม่ได้เป็นการต่อรองเรื่องการลงคะแนนอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่คิดว่าจะเป็นการพูดคุยกันในเรื่องของการเลือกตั้งเพราะทั้งสองพรรคเป็นพรรคขนาดกลางส่วนที่พรรคเพื่อไทยระบุให้ตนลงนามสัตยาบันว่าหากพรรคใดได้คะแนนสูงสุดก็จะได้จัดตั้งรัฐบาลนั้นนายสุเทพระบุว่าคงไม่ต้องลงนามและคงไม่ต้องดำเนินการอะไรเช่นนั้นเพราะหากพรรคใดได้คะแนนเสียงข้างมากก็ได้เป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอยู่แล้วครับ
และ